อ้าวน้อง กี่ร้อยนาทีแล้วเนี่ย ไหนบอกว่าพูดจริงอะ นั่นก็กูก็ไปเอง กูพวกมึงผิดเองนะไม่เกี่ยวกับกูนะ มึงจะมาติดกูทำไมเหรอรักกูมากเหรอ นี่นะคะ คือคงขาดมากขาดนานค่ะ ถึงแบบไม่มีผู้ชายเลยมีแต่ผู้หญิงเอากันแบบไหนไม่รู้หรือว่าไปเอากับ
ถ่ายคลิปให้หน่อย
จีนเทาเหรอคะไม่ต้องค่ะมันอยู่หน้าเพจแล้วค่ะ
ถ่ายคลิปให้หน่อย
ไม่ต้องค่ะมันอยู่หน้าเพจแล้วค่ะแล้วเมื่อกี้ก็มีถ่ายคลิปที่มึง ถ่ายกูด้วยค่ะ กูจะไปเยี่ยมญาติทำไมเนี่ย ปิดค่ะ
ห้องเยี่ยมญาติปิดค่ะ
ไม่ได้วันนี้ปิดนะคะ
ปิดก็จะไปนั่งตรงนี้ทำไมอ่ะ
แต่วันนี้ปิดวันนี้ปิด แต่วันนี้ปิดนะคะเข้าไม่ได้
จะนั่งตรงนี้ทำไมเหรอ
อ่ะค่ะเชิญนั่ง
อ๋อจะนั่งอาเชิญ
นู่นล่มๆนู่น นั่งไม่ได้ดิเดี๋ยวพวกมึงแกล้งพวกกูอีก ไม่มีใครแกล้ง โอ้ ขอบอกไว้เลยนะคะน้อง พี่ เป็นคนจัดการและทางเรือนจำมีนบุรีได้ขอเอกสารส่งแล้วก็เชิญพี่ไปเซ็นที่ มีนบุรีอนุญาตให้เสกโลโซเล่นคอนเสิร์ตที่ทัณฑสถานหญิงกลางและพรุ่งนี้ก็จะมีที่ ทัณฑสถานพิเศษ ก็คือในนี้แหละ ซึ่ง ค่า organize ทุกอย่างเครื่องหรือว่าค่าคนทำงาน ก็การออก แล้ววันนี้ปกติน้องกวางไม่ออกสื่อไม่อะไรอยู่แล้วเขาจะอยู่คนเดียวกับน้องเขา ที่เพื่อนๆถามว่า อยากเห็นน้องกวางน้องลอนดอนคือก็ไม่ให้ออกเองเพราะว่าเขาไม่อยากออก ถึงได้บอกหลายคนแล้วว่า ลูกคลอดมาอย่าเพิ่งไปเอาไปออกโซเชียลนะ ถามลูกดูก่อน ยังไม่พอนะคะ น้องกวางไม่ได้นอนกลัวมาหาพ่อไม่ทันพ่อนัด8 โมง แล้วกลายเป็นคนเซ็นเอกสาร3ชุดที่ให้ไปเล่นวันที่3ที่4และ20กว่าที่ DSI ตอนนี้การขอให้เอกสารเหล่านั้นเป็นโมฆะบ่ายนี้จะไม่มีอะไร พรุ่งนี้ก็จะไม่มีงานและที่ DSI ก็จะไม่มีงาน เพราะมันทำเกินไปเมื่อกี้ร่างกายด้วยนะคะ หลายคนด้วยจำได้หมดมีแผล แล้วก็ ถ้าน้องกวางอ่ะปกติเขาไม่เคยมาอยู่แล้วข้างนอกอ่ะเขาเกลียดที่สุดคือ เรือนจำทุกสาขาอยู่แล้ว แต่วันนี้วันเกิดเขา3 ธันวาคม 2568 ครบ26 ปี 25 ปีพูดผิดครบ25 ปีเบญจเพส น้องกวางรออยู่ในห้องเนี้ย น้องกวางรออยู่ในห้องนี้เพื่อที่จะเจอพ่อแค่เนี้ย และพ่อเป็นคนนัดเองอยากเจอลูกในวันที่3วันเกิดของลูก และขอบอกนะที่ไม่เห็นน้องกวางในสื่อ เพราะน้องกวางกับพ่อเขาติดกันมาก กวางจะมาคอยดูแลพ่อตลอดเวลาก็คือขับรถมารับไปกินข้าวบ่อยๆข้างนอก ชวนการไปด้วยแต่การไม่ไปเพราะการรู้ว่ากวางรักพ่อมากอยากให้คุยกันแบบรีแลกซ์กลัวว่าตัวเองจะเป็น ก้างขวางคออะไรประมาณเนี้ย แต่เขาชวนทุกครั้งแล้วการก็แกล้งบอกว่าทำงาน และตอนนี้เสกก็ยังไม่รู้เลยว่าลูกกลับไปแล้ว คนไหนที่คอมเมนต์แบบไม่รู้เรื่องเนี่ยเดี๋ยวจะแบนเลยนะคะ ถ้าไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องพิมพ์มาก รำคาญ แต่อันนี้ให้ดูกันไว้ เป็นหลักฐาน ว่า บ่ายโมงนี้จะไม่มีการอนุญาตให้เล่นคอนเสิร์ต รวมถึงพรุ่งนี้ช่วงเช้าและทั้งวันไม่มีการได้เล่นคอนเสิร์ตและ DSI ก็ไม่ต้องไปอยู่อย่างนั้นแหละ ไหนไม่เห็นมีขบวนอะไรออกมาสักทีอะ ฮะพี่ ไม่มีใครไปบอกเสกจริงๆด้วย มีแค่นี้เหรอคะ ออกมาแค่เนี้ย ไม่มีใครกล้าพูดเลยพอยกกล้องทีไรแม่งเงียบหมดทุกทีไม่มันเลยเมื่อกี้ไม่เห็นเงียบเลย
ทยอยออก
พอยกกล้องแม่ง10 กว่าปีที่ผ่านมาครูยกกล้องทีไรแม่งไม่มีใครมาแตะเลย แปลกปะ กลายเป็นกล้องคือเอา บอก ตัวเอง ไม่ต้องหลบนะคะ บันทึกไว้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมใบแจ้ง แจ้งสองฝั่งเลยค่ะ แล้วอยากให้ติดตาม เรื่องอะไรดีที่จะมาเล่าให้ลูกเพจฟัง เรื่องจีนเทาดีกว่า ถ้าจะเอาเสกมาใช้กันมั่วซั่วอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้อง เนี่ยมีบัตรนี่ นี่ไงมีบัตรทำไมจะเข้าไม่ได้ หมดแล้วใช่ไหมขบวน จะได้เดินไป ขบวนตรงไหนวะกูยังไม่เห็นขบวนเลย ขบวนที่อะไรเนี่ยเขาบอกขบวนก็ตำรวจพูดเองขบวนที่อะไรกูยังไม่เห็นสักขบวนเลยเนี่ย ชุดเชิ้ตอะไรเขาหิวข้าวเนี่ย ไปเอาไอ้นี่ไปเอา บอกไว้เลยนะคะ คนที่ คอมเมนต์ที่แบบไม่ใช้สมองคิด ไอ้เรื่องของเรื่องคือพวกคุณก็รู้อยู่แล้วนะคะว่า ใครแตะลูกการไม่ได้ แล้ววันนี้ครบวันเกิดเบญจเพสของน้องกวางน้องกวางมารอ4 ชั่วโมง ยังไม่ได้เข้า กวางมารอ4 ชั่วโมงยังไม่ได้เข้าอันนั้นลูกของ มีแค่นี้เหรอคะ ออกมาแค่เนี้ย ไม่มีใครกล้าพูดเลยพอยกกล้องทีไรแม่งเงียบหมดทุกทีไม่มันเลยเมื่อกี้ไม่เห็นเงียบเลย
ทยอยออก
พอยกกล้องแม่ง10 กว่าปีที่ผ่านมากูยกกล้องทีไรแม่งไม่มีใครมาแตะ แปลกปะ กลายเป็นกล้องคืออาวุธ บอก ป้องกันตัวเอง ไม่ต้องหลบนะคะ บันทึกไว้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมใบแจ้งความค่ะแจ้งสองฝั่งเลยค่ะ แล้วอยากให้ติดตาม เรื่องอะไรดีที่จะมาเล่าให้โลกเพจฟัง เรื่องจีนเทาดีกว่า ถ้าจะเอาเสกมาใช้กันมั่วซั่วอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้อง นี่ไงมีบัตรนี่ นี่ไงมีบัตรทำไมจะเข้าไม่ได้ หมดแล้วใช่ไหมขบวน จะได้เดินไป ขบวนตรงไหนวะกูยังไม่เห็นขบวนเลย ขบวนที่ไหน เนี่ยเขาบอกขบวนก็ตำรวจพูดเองขบวนที่อะไรกูยังไม่เห็นสักขบวนเลยเนี่ย ชุดเชิ้ตอะไรเขาหิวข้าวเนี่ย ไปเอาไอ้นี่ไปเอา บอกไว้เลยนะคะ คนที่ คอมเมนต์ที่แบบไม่ใช้สมองคิด ไอ้เรื่องของเรื่องคือพวกคุณก็รู้อยู่แล้วนะคะว่า ใครแตะลูกการไม่ได้ แล้ววันนี้ครบวันเกิดเบญจเพสของน้องกวางน้องกวางมารอ4 ชั่วโมง ยังไม่ได้เข้า กวางมารอ4 ชั่วโมงยังไม่ได้เข้าอันนั้นลูกของเสกเขา วันนี้วันเกิดกวางก็คงอยากเจอพ่อ แล้วตอนเย็นพ่อจะออกไป birthday กวางได้ไหม ก็ไม่ได้ แล้วนี่พ่อเป็นคนนัดเองผบ.เรือนจำเป็นคนนัดเอง แต่ไอ้พวกเวรนี่มันไม่รู้เรื่องเลย ภาษีกูก็จ่าย พวกมึงก็รับเป็นเงินเดือน เดือนนี้กูจ่ายภาษี800,000 บาท
ขนมหมด
อ่ะ
เช็ดนี่ก่อน
กราบตีนกูด้วยก็คงดีนะกูจ่ายไป800,000เนี่ยเดือนเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ย แดกภาษีกูเนี่ยทำอะไรให้กูบ้างมั้ยเนี่ยเกี่ยวกับสถาบันบันเทิงเนี่ย ทำอะไรให้บ้างปะ กระทรวงบันเทิงแม่งน่าจะมีนะหรือว่า คราวนี้มีรายชื่อนะคะอันนี้ผู้จัดการพิเศษโลโซนะคะ ไม่ให้เข้าคงไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้เดินไปส่งหน้าเรือนจำเท่านั้นแหละ อย่ามาเดินเสมอนะ อีต่ำ ต้อย
ผมยาว ใส่เสื้อสีดำ กลับมาอีกแล้ว
กำลังอะไร ไหนอะพี่
ขออนุญาตในเขตพื้นที่นะครับ ขออนุญาต
ไหนอะยี่
ยังไม่เข้านะครับ
อ๋อเขาลงชื่ออยู่
เดี๋ยวรอสักครู่ครับ
ค่ะรอสักครู่ค่ะเนี่ยพี่เขาให้รอตรงนี้จะมากันทำไมอะ
รอสักครู่ครับ
ไปหันไปดูสิพี่เขาบอกให้รอตรงไหน
ยังไม่ได้โดนตัวอย่าโดนตัวเจ้าหน้าที่นะจ๊ะ
ตามนั้นละบอกให้รออยู่ก่อน ให้รออยู่เนี้ยขอรู้แล้วครับ
พี่บอกเขารอจะรอตรงนี้
ให้รอตอนนี้ครับอยู่เฉยครับ
ไม่พี่บอกเขาได้ดูดิ มาโดนตัวกันเนี่ย
หนูไม่ได้โดนตัวหนูนะหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับโอเค
นี่ไงมาดันเนี่ย
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
ไปค่ะ
เราต้องเย็นๆดีกว่าค่ะไอ้นนท์
ขอเวลาแป๊บ
เข้ามาดูเขาป่ะ
ไม่มันร้อนค่ะรบกวนไป
ไปในห้องเยี่ยมเย็นๆก็ได้ค่ะไปในห้องเยี่ยมเย็นๆก่อน
ไม่จะมาส่งเขา แดดร้อนมาก
อากาศเย็นๆก่อนไปอยู่ข้างในดีกว่าค่ะไปอยู่ข้างในไปอยู่ข้างในไป
มันร้อนมันร้อน
พี่
อยู่ข้างใน
ขออนุญาต
ไปอยู่ข้างใน
บอกมันเอาออกจากแขนกัน
ครับครับ
ใครจับแขนใครบอกมันเอาออกจากแขนกัน
ครับครับครับโอเคครับครับโอเคครับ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 โอเค ขออนุญาตครับ
อีนรกอย่ามาแตะกัน
ครับครับ ครับ ขออนุญาตสักครู่ครับเดี๋ยวให้ส่งผู้บริหารกับที่มาเปิดงานของพระองค์ท่านกลับก่อน
ท่านกลับไปแล้วพี่คะ
ยังครับยังเพราะว่าของกรมวังท่านยังอยู่ในนี้กำลังจะกลับครับขออนุญาตเคลียร์ทางออก
แต่ว่า ทำไมไม่มีใครไปรายงานผบ.เรือนจำมีนบุรีกับเสกโลโซ ว่าลูกเขามาแต่ว่าลูกเขากลับไปแล้วตอนนี้จะให้ทำยังไง
อ๋ออันนี้ผมไม่ทราบรายละเอียดอะไรนี้ครับพอดีผม
กับสภาพจิตใจอะตอนนี้ไม่ได้สนใจเลยนะ
อ๋อครับ
ต้องการทวงสภาพจิตใจลูกคืน
เดี๋ยวก็คงจะได้มีมาตรการเดี๋ยวคงได้พบได้อะไรละครับเพราะว่าตอนนี้งานมันยังไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อยแต่คงได้พบ
ไม่ใช่ พ่อเขานัดหาโต๊ะ VIP ไว้เก้าอี้ให้ด้วย แล้วอีพวกเนี้ยคืออะไร แถมทำร้ายร่างกาย
ครับเดี๋ยวขออนุญาตนั่งก่อนนะครับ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  ที่เหลือก็ที่ก็รอด้านนอกครับไม่เป็นไรรอครับ ครับโอเคครับ
ทำไมจะนั่งก็จะดื้อมันจะเป็นเที่ยอะไรวะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็จะมีแขกออกมาก็ต้องมาเอาของที่ล็อกเกอร์อะไรต่างๆที่เขาฝากไว้คืน
บอกพวกมันออกไปก่อน
ครับครับ ครับ ครับ
บอกพวกมันออกไปก่อน ปิดประตูค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
แต่พี่เข้ามา
โอเค
เป็นตัวประกันเลย
โอเค
ที่นี่
ไม่ได้อย่าไปทำอย่าไปทำครับอย่าไปทำครับอย่าไปทำครับเขาเจ้าที่เขาอยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่คงต้องรักษาความสงบ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ หน้าที่ของการและการเป็นคนเซ็นอนุญาตให้มาเล่นที่นี่ สำหรับตอนเช้าไม่เป็นไรยังไงก็อนุญาตอยู่แล้วเพื่อองค์พา
ครับ
แต่ตอนบ่ายไม่ใช่ ใครอยู่ในนี้ทำไมกันจะไม่รู้ใครอยู่ในทำอะไรทำไมกันจะไม่รู้ใครเป็นคนหน่วยจู่โจมไอ้จีนเทาคิดหรอว่าไม่รู้ รู้ทุกเรื่องอ่ะ อย่าให้พูดแฉไปเลยไอ้เรื่องเนี้ยอายทั้งโลกแล้วตอนเนี้ยขนาดไม่เกี่ยวข้องกับ งานทางด้านนี้นะยังอายคนเลยบอกตรงอายทั้งโลกเลย